วิวงามเฮงทุกคนเลย แล้วมันเพิ่นจะให้ไปลงทานเลย
เป็นไงเห็นงามๆนี่คิดฮอดพ่อแม่อยู่บ่
ลืมเลย
ลืมเลยลืมว่าพ่อแม่
เลย
ว่าล้อถึง
ช่างว่าแท้บาทนี่
แต่ละกินเห็นกินยังแซ่บๆแล้วกินทอดแม่จะ เออเห็นยังแซ่บๆไปพ่อกินเห็นโยเห็นยังงามไปสิโอ้ลืมเลย บ่หยอกเนาะ ก็ทุกคนเลยถ้าหากว่ามีเงินมีคำก็อยากพาพ่อแม่มาหลินเนาะจ้าดาวเนาะ
เพิ่นสิไปฮอดไทยบาโยนี่
แล้วเพิ่นสิไปกลับอยู่พุ่นแล้วบ่
แต่ว่าบ่ อยากพาเพิ่นมาหลินอยู่ทุกคนเลยเพราะว่ามันงามเพราะว่าพ่อแม่มันต้องได้เห็น
แม่นแม่น
แต่ก็ต้องมีคนพามาเราเขามาเองคนที่หลง แม่
เป็นได้
ถ้ามาก็อาจจะถืออ่าต้มตุ๋นหรือว่าอีหยังประมาณนี้เนาะ
เอาลงแล้วก็ขึ้นต่อได้บ่
สวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะสาวสวงก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสวง Channel โดยบรรยากาศมาพบมาพ้อกับสาวสวงตอนแลงๆทุกคนเลย อันนี้ก็เป็นมื้อแรกที่อ่าทางพ่อเพิ่นพาเที่ยวแต่ว่าเป็นที่ที่สองเนาะของมื้อแรกเลย ตอนแรกเขาก็ไปวัดพระไตรมิตรต่อมาเพิ่นก็สิพามาล่องเรือเรืออย่างกับเจ้าพระยาบ่
วัดอาณาแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ๊ย
ไปะพาพี่น้องย่างเบิ่ง
ต่อคิวกัน
คนคือหลายแท้สาวสว่างอันนี้ อ่า ไปไปพูนพูนพูนเพิ่นไปพูนเนาะ เพิ่นเรียกว่าคนหลายดิ
เขาต้องแลนได้เดี๋ยวเพิ่น ไปทุกคน ยังไว้ก่อนสิโย
เจ้ากระทาคอยนึกว่าเนาะ <laughs> ป้า ซัมบ่บุญบ้านเฮาสาวสว่าง
หลายกว่า
หลายกว่าบ่ เออ เออสาวมุกตะวันสบายดีเด้อ <laughs> สาวดาวสบายดีเด้อ
ไป
สบายดี อันนี้อยู่ใช่ก็อ่าเฮีย ท่าเรือ โอ้
เขาเรียกว่าเรืออะไรคะ
เนาะ
ดินเนอร์
<laughs> เออโต โอ้เพิ่นสิพานั่งเรือได้สาวสมหวัง คือคือบ่ห่วยบ้านเฮา <laughs> บ่คือ <laughs> เออ เนาะพี่น้องเนาะ
เรือดินเนอร์
อ๋อ
พอเพิ่นสิพาขึ้นเรือดินเนอร์มาเนี่ยแจ้งว่าถึงบ่ถึง
ดินเนอร์บ่
ดินเนอร์
เออ
รับประทานอาหาร
รับประทานอาหาร
หรือว่ากินข้าวแลงกินข้าวแลงอยู่เรือ
อ๋อโดย ขอบใจทางพ่อเพิ่นหลายๆเนาะ ฮ่าสาวบ่
รอรอคิวเหรอคะ อ๋อคันโน้ตของเรา อ๋อ อ๋ออันนี้เรือดินเนอร์หรือว่าเราเป็นคันโน้ต เขาไม่ได้ขึ้นเรือคันนี้ทุกคนเลย แต่จะ แต่จะวางว่าพิษเนาะ อันนี้เป็นเรือที่ โน่นนักเนาะ อ่ามันมาจอดฟังมา
คนขึ้นหลายขนาดเนาะสาวสว่างว่า
คนอ่ามาท่องเที่ยวหลาย
ไปต่อแถวไงนะเนาะ ปวดโพงงงแตงเนาะ
คนมาท่องเที่ยวหลายแฮงทุกคนเอ้ยเนาะตอนนี้เขาก็ขาเรือเขามาฟังมาจอดเขาก็จะได้ขึ้นไป
แม่น เป็นจังได๋ความรู้สึกเจ้า
เขา ความรู้สึกอะตื่นเต้นนะทุกคนดีใจอะ
แบบเราดีใจเนาะแบบเราบ่เคยเห็น
โดย
เคยเห็นแต่นำโทรทัศน์ว่าจังซั่นซะเนาะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้ขึ้นเรืออันบักใหญ่ๆทุกคนขึ้นเรือบักใหญ่เนาะ
จักเทื่อจังเพิ่นเอิ้นน่ะเนาะ
เขาเคยขี่แต่เรือพายอันน้อยๆ <laughs> อันนี้
เออโตเจ้าขี่ข่อยเห็นบ่
<laughs>
<laughs> เออ
ครั้งแรกเลยเนาะ
อ่าโดยโดยฉันก็ท่าเบิ่งตอนเฮือมาเนาะ
โดยโดยทุกคน
โดยโดย อ่าโตโอ้ยพี่น้องเอ้ย โคตรโพงโมหมกแตงเลย
ก้าวเร็วเลยครับก้าวเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเลย
ข่อยสินั่งใช่เด้บ่ะ ทางสาวดาวเพิ่นก็
เออมันกำลังเอ้ย
จะสินั่งบ่จะสินั่งบ่
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ไอคอนสยาม
แม่นแม่นร้านอาหารแหละนี่แม่น
ไอคอนสยาม
อันนี้เป็นไอไอไอคอนสยาม
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
แม่น ไอคอนสยามแม่นแหละ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
เย้ฮอดเลย จับบ่ <laughs> อ้างามดีบ่ทาย
เพิ่นก็ท่าขึ้นคือกันบ่น่ะ
แม่นนะคือสิขึ้นลำเดียวกันกับเฮาไอ้แน่นี่ แม่น
ว้าวแต่ว่าเพิ่นพอเดี๋ยวได้อันนี้
ยังนี่
เป็นคู่เนาะนี่บาชโยนี่
แม่นแม่น
พูด
ไปน้องเรา
จะแม่นอีหยังอันนั้นนะ
ขอขอขออนุญาตด้วยครับ
ร้านอาหารแล้วนะพี่น้อง
อ๋อ
คุณคือจะขายอยู่เทิงคุณไหน
ท่าเรือต่อไป
เฮ็ดเงินปีหนึงจะมีเงินไปเฮ็ดขึ้นไปกินอยู่บ่
ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
เป็นไงตื่นเต้นบ่
ขึ้นไปกินอยู่เทิงบ่แล้ว
เรือข้ามฟากไปท่าดินแดง
ข่าวเล่าเนี่ยมีบ่พ่อ
และไปสำเพ็ง เยาวราช
บ่กล้าเข้าแล้ว
ได้ที่ท่าเรือนี้
มันสูงโพด
อันนี้ก็เป็นตึกเนาะสาวสว่าง
Next Pier
เลย
ใหญ่ขนาดเนาะ
ราชวงศ์
ร้านอาหาร
อันอันนี้แล้วอัน
Change here for
อันเขาเบิ่งน้ำข่าวนะ
ท่าดินแดง Ferry
แม่นบ่
อื มข้อยก็บอกไป
Alight here for
โอ้ยเจ้าก็หาแต่ละตัว
โมเมนตัวแล้วบอกชโยคอยก็ว่า ไปตามคอยเบิ่งมันคือนะ
คือบ่เออเนาะ
โดย เพราะว่าเขาเบิ่งมันคือคือนะ
วิวงามเฮงทุกคนเลย แล้วมันควรจะให้ไปลงทานเลย
เป็นไงเห็นงามๆนี่คิดฮอดพ่อแม่อยู่บ่
ลืมเลย
ลืมเลยลืมว่าพ่อแม่
เลย
ว่าล้อถึง
ช่างว่าได้บาทนี่
เนาะ
แต่เรากินกินยังแซ่บเรากินทอดแม่จะเออกินยังแซ่บไปพ่อกินเห็นโยเห็นยังงามไปสิโอ้ลืมเลย บ่หยอกเนาะ ก็ทุกคนเลยถ้าหากว่ามีเงินมีคำก็อยากพาพ่อแม่มาหลินเนาะจ้าดาวเนาะ
เพิ่นสิไปฮอดใช่บาชโยนี่นะ
คุณแล้วเพิ่นสิไปกลับอยู่พุ่นแล้วบ่
แต่ว่าบ่
สุดบ่
อยากพาเพิ่นมาหลินอยู่ทุกคนเลยเพราะว่ามันงามเพราะว่าพ่อแม่มันต้องได้เห็น
แม่นแม่น
แต่ก็ต้องมีคนพามาคือเก่าเขามาเองคนที่หลงเนาะ แม่
เป็นได้
ถ้ามาก็อาจจะถืออ่าต้มหรือว่าเอียงประมาณนี้เนาะ
เขาลงแล้วก็ขึ้นต่อได้บ่เนี่ย
เพราะว่า
เจ้าเจ้าก็จับดีๆ
เขาต้องให้อันมีคนพามาเนาะทุกคนสรุปแล้วกะเพราะว่าถามมาก็เห็นกับพ่อแม่
สาวดาวเด้เป็นจังไดได้มาเห็นเลยสิ
กับปากแม่ ตื่นตาตื่นตาได้นึงเนาะ
แม่นเฮาแบบ มาเห็นเนาะในครั้งชีวิตหนึงว่าจังซั่นจ้ะ มาเปิดหูเปิดตา
หรือว่ามาหาประสบการณ์เนาะ
แม่นแม่น
หรือว่ายังบ่มีความรู้นะ
แม่
สุภาษิตเพิ่นก็บอกอยู่เด้บ่ทาถ้าบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด้านดินแดนไกลเด้
แม่น
อันนี้ก็คือกัน
ออกมาแล้วก็ยังบ่ฮู้บ่ฮู้จะทาง
อ่ะก่อน
เดี๋ยวสิฮู้เนาะ
ก่อนสิออกก็ต้องมีเงินนี่ประมาณ
ฮู้ไปเรื่อยๆ
สองสามหมื่นก่อนเด้บ่ทา
แม่น
<laughs> หมา
บ่อันเพราะว่าแม่นบ่คือบ้านเฮานะเนาะ
บ่ได้ เข่าเข่าสองร้อยบ่ทาสิได้บ่สองหมื่นเงินไกล
แม่น
หมื่นหนึ่งนี่ยันมาบ่ฮอดเดี๋ยว
บ่
ราชวงศ์ ราชวงศ์
ฮอดราชวงศ์ได้บ่ทา
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
ราชวงศ์จะฮู้บ่
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้าย
เด้ราชวงศ์
อันนี้บ่
เรือ
แม่น
รูปนี่
ราชวงศ์
นี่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 
ราชวงศ์
หลังสีเอ็นส้มนี่
For passengers alighting
นะ
โอ้หลังสีส้มนั่น
here,
บ่
please stand by at the exit.
แม่น แม่นแม่น ราชวงศ์
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว
เห็นว่ามันราชวงศ์
แม่น
Please mind the gap between the boat and the pier.
ยับยับไปนี่จังหน่อยนี่ก็เป็นอ่า
อันนี้บ่สะพานปิ่นเกล้านะ
แม่นแม่น
เป็นสะพานปกเก่าบ่
บ่แม่น
เอาคือ
สะพานปิ่นเกล้า
บ่มี
ปีกเก้าปีกปีกปีกหรือปิกเนี่ย
อันนี้ว่าไก่คือเท่านี้
ปกเก้า ปกเก้าปกเก้าเก้าเด้ง
เนาะ
บ่หยอกนะทุกคน
เอามาแล้วสะพานปิ่นเกล้าบ่าวทา
สะพานปิ่นเกล้า
แม่น เอ้า ลอดใต้
ต่ำกว่าเลยกัน
หมูหมูบ่ ได้นะเนาะบาทา อันนี้เฮียบาทา อ่าเด้อ เนาะเพิ่นเปลี่ยนสีไฟบาดนี้พ่อพี่น้องงามบ่ดี โอ้เปลี่ยนสีเลยบาทา เปลี่ยนสีเลย
เบิ่งใกล้ๆนี้เนาะ
เออ
สำหรับคลิปนี้สาวสวงก็สิได้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะกลับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าสาวสมหวังว่าผิดพลาดประการใดหรือเฮ็ดหยังผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะโดยมาฮอดหม้องนี้สาวสมหวังก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย